ใครที่กำลังเจอปัญหาแชทบับเบิลของเราไม่เด้ง หรือตอบกลับอย่างที่เคยตอบกลับแชทไม่ได้ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนแก้ปัญหานี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้วันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนแก้ปัญหาที่ว่า Messenger ของเรานะคะ เวลาที่มีคนส่งข้อความมาน่ะ ที่มันส่งมาแบบเป็นแชทแฮดเป็นเด้งอยู่หน้าจอของเรานะคะ แล้วเราเนี่ยไม่สามารถกดเข้าไปได้หรือว่ามันไม่เด้งเหมือนเดิมแล้ว และก็เวลาที่มีหน้าต่างลอยอยู่บนอยู่บริเวณนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะกดตอบกลับได้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกดไปมันก็ไม่เข้าให้นะคะ มันไม่สามารถตอบกลับได้ ในวันนี้เราจะมาสอนทุกคนแก้กันเนาะ ซึ่งวิธีแรกนะคะ อย่างแรกเลยเข้าไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นนะคะ ไปหาคำว่าแอปพลิเคชัน ปั๊บ ตัวจัดการแอป แล้วก็ให้ไปที่ Messenger ของเราอะค่ะ ในลำดับนี้รอสักครู่ ให้เราหา Messenger ของเรา หากเจอแล้วนะคะ ให้ทำการกดแตะเข้าไป กดไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง หลังจากที่เรากดเข้ามานะคะ ให้เราเนี่ยกดล้างข้อมูล ให้กดล้างข้อมูล เมื่อกดล้างข้อมูลแล้ว ถ้ามันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ ให้ทุกคนกดถอนการติดตั้งแอปได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดถอนการติดตั้งแอปนะคะ ให้ทุกคนมาที่ Play Store พิมพ์เป็นว่า Message Face กดค้นหา จากนั้นกดติดตั้งค่ะ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรามาที่ Messenger ของเรา ไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายมือค่ะ ไปที่ฟองคำพูด ตอนแรกนะคะ ของคนจะมาอยู่ตรงนี้การสนทนาที่อ่าขอไปค่ะ ตอนแรกนะคะ ของทุกคนจะมาอยู่ตัวนี้หัวข้อนี้ ไม่มีสิ่งใดที่แสดงเป็นบับเบิลได้ จากนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยกดมาเลือกเป็นหัวข้อตัวนี้ค่ะ การแสดงทั้งหมดแสดงเป็นบับเบิล การสนทนาทั้งหมดแสดงเป็นบับเบิล ให้เรากดเลือกนะคะทุกคน หลังจากที่เรากดเลือกแล้วก็ลองให้มีข้อความเด้งเข้ามาแล้วเราก็ลองตอบกลับดูนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่น้ำใช้แล้วได้ผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ